สวัสดีครับท่านผู้ชมเอ่ออย่างเร็วๆเลยสำหรับคนเกิดลัคนาราศีตุลนะเอาว่าดีก็ดีเริ่มแล้วนะอ่าตั้งแต่ วันที่สิบเจ็ดพฤศจิกาเนี่ยอีกสองวันเนี่ยก็จะดีแล้วพระอาทิตย์ย้ายเข้าสู่เรือนงานการเงินของลัคนาราศีราศีตุลเอ่อย้ายเข้าราศีตุลในวันที่สิบเจ็ดเนี่ยอ่าแล้วก็มาจากภพลาภะเข้าสู่เรือนการเงินของลัคนาราศีตุลและดาวอังคารก็ย้ายมาอยู่ด้วยเป็นเกษตราธิบดีกลับบ้านโดยเกษตราธิบดีคืออยู่บ้านดาวศุกร์ก็ย้ายมาอยู่บ้านลัคนาราศีตุลเหมือนกันโอ้ดีแท้แท้ๆนะลัคนาราศีตุลเนี่ยถือว่าดีดีแล้วเริ่มดีแต่ก็จนถึงปีใหม่และโอ้ดีแต่ว่าดาวพุธนะเขามาจากเรือนวินาศเข้าสู่เรือนสหัชชะเวลาไปกินเลี้ยงเพื่อนฝูงต้องระวังนะเพราะว่าเราก็ต้องระวังหรือว่าเราอาจจะพูดจาในสิ่งที่โป้งเป้งโผงเพงเลยทำให้มีเรื่องมีราวกันก็ได้ปีใหม่ต้องระวังนะดาวศุกร์และอังคารคู่มิตรอ๋อเป็นเกษตราธิบดีถือว่าเจ๋งมากแล้วก็ดาวศุกร์กับดาวอาทิตย์เป็นคู่สมพลก็ถือว่าเจ๋งอีกแล้วได้เกษตราธิบดีทั้งสองอย่างคือดาวศุกร์และอังคารนี่แหละคือถือว่าเริ่มได้เฮ แล้วนะเริ่มดีแล้วคนลัคนาราศีตุลปีใหม่เนี่ยแต่ก็ต้องระวังเรื่องทะเลาะวิวาทกันเหมือนกันเพราะว่าอาทิตย์กับอังคารเขาก็ไม่ค่อยจะถูกกันอยู่ในนั้นด้วยเออก็ต้องระวังเอานะเอาเอาสั้นๆพอเข้าใจแล้วก็เดี๋ยวก็มีไปอีกสั้นๆแบบเนี้ยคลิปสั้นๆคอยดูเอานะเออเอาเอาแค่นี้